สวัสดีครับ พ้อกัน ตอนนี้กะป่ายางอยู่ป่ายางกรีดยางหากันแล้วครับ เดี๋ยวเฮ้าไปเบิ่งหมากนัด คนไม่แล <laughs> นะฮะว่าเป็นยังไงครับว่าคนไม่แลลูกน้อยๆแต่ว่าแซ่บอยู่นะครับมันอยู่ในป่า ป่ายางป่าสวนยางสวนยางยังไม่ทันกรีดนะครับ ไปเบิ่งครับว่าหมากนัดคนบ่แลมันเป็นทรงยังไงครับ นี่ อันนี้ต้นยางครับ <laughs> ต้นยาง นี่แหละหมากนัด คนไม่แล เอาไปเก็บหมากนัดคนบ่แลดีกว่า แล้วลูกใดเดี๋ยวเนาะนี่ก็มีคนไม่แลนะครับ <laughs> เอ้ย เอาจากสามสี่หน่วย นี่นี่เดี๋ยวไปหากินนี่วะเอ้าอ่าได้แล้วครับ นี่เมื่อกี้มาแล้วสับปะรดคนไม่แลมาปาดกันดีกว่าเนาะโอ้อันนี้ได้ครับ สับปะรดคนไม่แลบ่แม่นได้สับปะรดภูแลนี่ตำเลยอืมแซ่บคือเก่าเอ๊ะกินเนาะอ่ะให้ทีกินไงเห็นไหมอ้วนนะอ้วนขึ้นมาอ่ะอ่ะ <laughs> เอากิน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 ผีบอกกินเอากินก็ได้ครับอืมผักโพดหมากนัดไปรักเขามาไปรักสวนเขามา แล้ว มือสีดำเนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกว่า คู่โบเล่ คนไม่แล อืม นัว หน่วยเดียวพอ ลุ่ม ไปอีก เอ้มีตะกร้ารถเนาะ เบิ่งลูกนี้ด้วยกัน พอดีคำเลยนี่นี่ จริงๆเลย อืม สุดยอด แซ่บคัก กินกันวะ กินได้วะนี่ ไม่กิน อืม วิธีกินสับปะรด หมากนัดที่แซ่บ กินแบบ ลูกทุ่ง อืม หมากนัดคนโบเล <laughs> แซ่บคือเอาครับ โอเคเดี๋ยว คลิปหน้า พอกันไหมพอกันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละสายลูกทุ่ง เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ